พระรามเก้าเสาร์อาทิตย์
กลับมาคุยกันต่อกับพระรามเก้าเสาร์อาทิตย์เหมือนที่เกริ่นกันไปนะครับเรื่องของญี่ปุ่นปริ้นเคยไปญี่ปุ่นยัง
ค่ะ อืม ยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
คนไทยไปกันเยอะ
พาไปหน่อยดิ
อย่านะอย่า
ออกตังค์ให้ด้วย
เลิกคุยกันดีกว่า มาคุยเรื่องของคนญี่ปุ่นที่เขามามาอยู่บ้านเราอีกที่บอกไม่ได้มาเที่ยวนะเขาไม่อยู่เลยนะครับถามว่าที่ไหนเป็นที่ที่เขามาอยู่มากที่สุดคำตอบคือที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะทำไมคะ อืม ไม่อยู่เลย โอ
เออเชียงใหม่เป็น้เมืองท่องเที่ยวใครๆก็อยากมาคนไทยก็ชอบไปต่างชาติก็ชอบมาแต่อย่างที่บอกว่าที่เชียงใหม่มีคนญี่ปุ่นอยู่เยอะมากติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณประภาพันธ์ลอมศรีนะครับ
ในบรรดาชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในเชียงใหม่นะคะ ชาวญี่ปุ่นถือเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่มาพำนักอาศัยมากที่สุดค่ะ เพราะอะไรพวกเขาถึงเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่คอนโดมิเนียมย่านถนนห้วยแก้วนะคะ เพื่อมาเยี่ยมแล้วก็พูดคุยกับชาวญี่ปุ่นที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอกาดะมาซาฮิโร่เป็นชาวญี่ปุ่นที่มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยมานานเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ ก่อนจะย้ายมาลงหลักปักฐานอยู่ที่เชียงใหม่ โดยเลือกพักอยู่ในคอนโดมิเนียมเพราะเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบที่ญี่ปุ่น
ผมรู้สึกเอ่อ นี่ เมืองเชียงใหม่ เอ่อมองได้ภูเขา เพราะว่าบ้านบ้านเกิดผมก็มองได้ภูเขาจากบ้าน ดังนั้น มองภูเขารู้สึกหวานใช้ได้ แล้วก็ ในบรรยากาศดีด้วยแล้วก็คนญี่ปุ่น ชอบผมชอบ บ่อน้ำร้อนน้ำพุร้อน แต่บริเวณเชียงใหม่มีหลายที่ นั้นนำผมตัดสินใจ
เชียงใหม่แตกต่างจากบ้านเกิดคุณโอกาดาซังยังไงบ้างคะ
บ้านเกิดผมไม่ใช่โตเกียวไม่ใช่โอซาก้าเมืองไม่ไม่ใหญ่ แต่ ถ้า แต่บรรยากาศดี แต่ผม ที่นี่ อะไรนะสะดวกมากกว่า
ถึงจะย้ายมาตั้งรกรากที่เชียงใหม่ แต่ก็ยังติดตามข่าวสารจากช่องทีวีและหนังสือพิมพ์ของญี่ปุ่นค่ะ ยามว่างก็จะสะสมงานศิลปะ ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนและออกรอบไดร์ฟกอล์ฟ
ก็บางการไปตีกอล์ฟแต่ ถ้าไปคนเดียวปกติก็ไปสนามได้กอล์ฟเพราะว่าที่คนเดียวก็ไม่สนุกด้วย ถ้าเพื่อนมาไปเพื่อนไทยหรือว่าเพื่อนญี่ปุ่นมาเราก็ไป ไปสนาม
เกือบสิบปีที่มาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แน่นอนว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต หรือแม้แต่เรื่องอาหารการกินค่ะ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าชอบอาหารไทยรสจัดเป็นพิเศษ
วันนี้สั่งอะไรบ้างคะ
ลาบหมูคือคั่วมีกันนะไม่มีหรอ
ทานด้วยเหรอคะ
ลาบหมูคั่วลาบหมูคั่ว
ส้มตำทานไหมคะ
ส้มตำมี ตำไทยไม่ใส่ปู อืม ไม่ใส่น้ำตาลด้วย
ค่ะ
ดีกว่านะ
ปกติทานเผ็ดไหมคะ
อ่าได้ทานได้
ทานเผ็ดด้วย
อืม
มาอยู่ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ทานอาหารไทยหรือว่าญี่ปุ่นมากกว่ากันคะ
ทีนี้กินอาหาร ไทยเยอะมากกว่าเยอะมากกว่าหรือว่าอาหารอิตาลี
อ๋อเหรอคะ
อืม
อาหารไทยนี่สั่งอะไรมาคะ
ก็อาหารไทยก็ น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็อันนี้เก็บหมูเอ่อเก็บหมูแล้วก็เอ่อไส้อั่วไส้อั่ว
หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้มีชาวญี่ปุ่นที่พำนักระยะยาวหรือ long stay ในเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่า หกพัน คน อายุตั้งแต่ สี่สิบถึงเก้าสิบ ปี สาเหตุที่พวกเขาเลือกมาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ นอกจากเพราะอากาศดีภูมิประเทศสวยงามแล้ว ยังชื่นชอบวัฒนธรรมและก็นิสัยใจคอของผู้คนที่นี่ด้วย ที่สำคัญคือค่าครองชีพไม่สูงมาก แล้วก็มีการบริการด้านการแพทย์ที่ได้มาตรฐาน ปีปีหนึ่งกลุ่ม long stay ชาวญี่ปุ่นนั้นสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ถึง หกพัน ล้านบาท
ล้านบาทนี้เข้ามาใช้จ่ายในด้านต่างๆ ไม่ว่าเป็นค่าที่พัก ค่าอาหารนะครับ ค่าท่องอาการเดินทางท่องเที่ยวนะฮะ รวมทั้งตีกอล์ฟช้อปปิ้งอะไรต่างๆ เขาเรียกว่าเป็นเป็น second life นะของเขานะครับ หรือเป็นบ้าน นะครับ อาจจะเป็นบ้านหลังที่สอง แล้วก็เป็นชีวิตในบ้านหลังที่สองของเขาเนี่ย เขาจะอยู่อย่างไรอย่างมีความสุขนะฮะ โดยไม่เบื่อหน่าย แล้วก็เป็นการชะลอความชรา
อืม
ปีปีหนึ่งสร้างเม็ดเงินมูลค่าในบ้านเราสูงมากนะ
ค่ะ
หลายพันล้านบาทเลย
อืม ใช่
อืม
มาอยู่บ้านเราเยอะเราก็อยากไปอยู่ญี่ปุ่นบ้าง เขาให้เราไปอยู่ไหมอะ
เขามาอยู่บ้านเรา เขาไม่อยู่บ้านเราอ่ะค่าครองชีพก็ถูกมากนะ
อ๋อ
ข้าวจานหนึ่งเขาแบบเด็กๆมากแต่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยบะหมี่ชามหนึ่งก็
อืม
กินบะหมี่ชามหนึ่งมีปาดเหงื่อปิ้น
อาจจะเป็น เหรอ <laughs> นะ
อากาศหนาวๆเนี่ยมีปาดเหงื่อเลย ไม่ได้ร้อนนะมันแพง
มันแพงอาจจะไปเป็นแรงงานอะไร
ไม่รับเลย
อ้าวเราเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะดูเรื่องอื่นจ้ะ
เรื่องของวันเข้าพรรษากันบ้างโอ้เมื่อวานนี้หลายจังหวัดนี้คึกคักทีเดียวพี่เจีย
จ้ะ ครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแต่ละจังหวัดกันนะคะเริ่มต้นที่นครศรีธรรมราชเขาก็มีการจัดริ้วขบวนบุษบกนะคะพิธีแห่เทียนพรรษาพระราชทานจากถนนราชดำเนินหน้าศาลาประตูขออภัยค่ะศาลาประดูหกและเทียนพรรษาของหน่วยงานต่างๆไปยังมณฑลพิธีบริเวณลานโพหน้าองค์พระปฐมเจดีย์
อ่า ครับ
ขออภัยค่ะปฐมเจดีย์คือนครปฐม
อ่านั่นสิ
หน้าองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะคะ ต่อมาที่พระนครศรีอยุธยาก็มีการจัดงานประเพณีแห่เทียนไหว้พระทางน้ำนะคะ
อืม
อย่างอันนี้คือนครศรีธรรมราชอยู่นะคะ
ครับ คือแต่ที่มีอาจจะมีรูปแบบการที่การจัดที่แตกต่างกันแต่ว่ามีจุดหมายเดียวกัน
ใช่ อ่ะเนี่ยนครศรีพระนครศรีอยุธยานะคะจัดงานประเพณีแห่เทียนไหว้พระทางน้ำนะคะในอำเภอเสนาซึ่งก็มีเรือชนิดต่างๆหน่วยงานต่างๆกว่าสามร้อยลำเลยนะคะมาจัดขบวนเรือล่องไปตามลำน้ำน้อยซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาย่อยของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะประชาชนสองฝั่งก็มารอชมกันอย่างเนืองแน่นปีนี้เขามีการเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็เน้นการนั่งเรือไปไหว้พระตามวัดที่อยู่ริมแม่น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
อ่า ครับ เออดูแตกต่างไปอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ
นะคะ ใช่
จากใต้มาภาคกลางจะขึ้นไปภาคเหนือสักหน่อยไหมเรามีภาพให้ดูเหมือนกันนะครับที่เชียงรายดูสักจังหวัดหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมพาไปที่เชียงรายอำเภอเชียงแสนกันแล้วกันครับเขามีการจัดงานนะครับแล้วก็นำกลองหลวงจากสิบสองวัดในอำเภอเชียงแสนมาแข่ง
ค่ะ
ตีกลองหลวงสิบสองราศีกันโอ้โหคือคักนะจัดขึ้นที่ลานหน้าว่าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนริมฝั่งแม่น้ำโขงครับการแข่งกลองหลวงสิบสองราศีประเพณีมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเป็นประเพณีของชาวล้านนา
โอ้โห ดูคึกคักทีเดียว ค่ะ
มีตั้งแต่สมัยโยนกนครของอำเภอเชียงแสนถ้านับเป็นเวลาก็มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีและถือว่านี่เป็นแห่งเดียวในล้านนาด้วยเออน่าสนใจนะ
อืม ค่ะ เป็นอะไรที่น่าอนุรักษ์มาก
ใช่ใช่ครับ
มีอีกที่หรือเปล่าคะสิงห์บุรี
อ่าไปดูที่สิงห์บุรีกันต่อดีกว่าสิงห์บุรีก็มีเหมือนกันครับมีชาวไทยเชื้อสายลาวเวียงจันทร์หรือที่เขาเรียกตัวเองว่าลาวเวียงนะครับร่วมกับองค์กรส่วนท้องถิ่นและก็ส่วนราชการต่างๆก็มีกิจกรรมเหมือนกันครับจัดการสืบสานประเพณีตักบาตรยายดอกไม้นะครับจัดขึ้นในช่วงงานบุญเข้าพรรษานี่แหละก็จะมีทั้งผู้สูงอายุหนุ่มสาวมาร่วมกันทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมากเลยนะครับสำหรับคำว่ายายดอกไม้เนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำว่ายายนะครับยายเพี้ยนมาเป็นยายความหมายของคำว่ายายก็คือการโปรยหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนที่ชาวบ้านเขาก็จะมารวมตัวกันร่วมงานบุญในวันเข้าพรรษาครับนำเอาข้าวตอกดอกไม้ที่ประดิษฐ์ประดอยในกระทงใบตองอย่างสวยงามนำไปตักบาตรพระสงฆ์ตักบาตรข้าวตอกและเชื่อว่า
อืม ยาย อ๋ออ๋อ
เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเทพธิดาชั้นดาวดึงส์
ค่ะ อืมไปเราไปโรยกันบ้างดีกว่า
น่ารักเชียวน่ารักเชียว
<laughs> ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กาญจนบุรี อ่ากาญจนบุรีเขาก็จัดงานเหมือนกันเขาจัดงาน
เป็นยังไงคะ
มีขบวนม้านี่ขบวนม้าตกแต่งร่วมกับรถยนต์นะครับอีกยี่สิบ
อืม ค่ะ
คันนะครับเขาเข้าขบวนแห่เทียนที่เรียกกันว่าแห่เทียนจำนำพรรษา
ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีแล้วก็ยังเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนเป็นการสร้างจิตสำนึกด้านพุทธศาสนาให้สืบทอดไปถึงเยาวชนคนรุ่นหลังต่อๆไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ในงานนี้มีการจัดกิจกรรมนะครับจับวัวด้วยมือเปล่า
โอ้
ประกวดม้าเนนะครับวิ่งให้ประชาชนได้ชมกันนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าได้บุญแล้วได้ความสนุกสนานกลับไปด้วยมีรอยยิ้มกลับบ้านกันไปอย่างมีความสุข
อืม แต่ชอบนะม้าเนี่ยเต้นสนุกเลย
เออ
สนุกกว่าคนอีก <laughs> ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ
<laughs> แต่งแต่งซะสวยเชียวโอ้น่ารักนะครับ
น่ะเห็นไหม ไปพี่เจ๋ไปแข่งกับน้องม้ากันบ้าง
ไม่ไม่ไม่เดินยังเหนื่อยเลย
<laughs>
แต่ละที่เขาก็จะมี
ค่ะ
มีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ซึ่งดูน่ารักนะครับน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเกวียนด้วยเนี่ยคือเป็นมีความเป็นแบบพื้นเมืองจริงๆอะที่เนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่ครับอ่า
นะคะ ค่ะ จากหลายๆจังหวัดเรื่องของวันเข้าพรรษามาอีกเรื่องนึงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซุปเปอร์มูน
ครับ
อุ้ยเมื่อคืนนี้ชาวเชียงใหม่หลายๆคนที่แห่กันไปดูเลยนะ
เออ
เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากที่สุด
หาดูยากนะหาดูยากนะอ่า
ใช่ค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาถึง สิบสาม เท่านะคะ
อืม
มีความสว่างมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง สามสิบ เท่า ก็เลยทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนนะคะ ซึ่งก็โคจรห่างจากโลกกว่า สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ทำให้เรามองเห็นได้นะคะ จากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมีสีเหลืองนวลตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะคะ บางครั้งก็มีความสว่างมากจนเป็นพระจันทร์ทรงกรด
อ
สลับไปืมากับมีเมฆหมอกบดบังค่ะ
ม
ซึ่งพอมาถึงช่วงกลางดึกก็มีเมฆหมอกเคลื่อนตัวมันหนาแน่นแล้วก็บังจนมิดเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวเชียงใหม่ก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ไม่เห็นแล้วนะใช่ไหม ครับ
ใช่แต่ว่า ปีนี้ไม่ได้มีแค่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวจะมีอีกอีกสองครั้งค่ะ ก็คือวันที่ สิบ สิงหาคม แล้วก็วันที่ แปด กันยายนที่จะถึงนี้
โอ้เดือนหน้าเลยเดือนหน้าสองเดือนหน้ามีให้ดูเลย
ใช่รอดูได้แต่ว่าอาจจะต้องไปดูในพื้นที่ที่มีแสงรบกวนน้อยๆหน่อยอ่ะ
เออหรือว่าควันน้อยๆนั่นในกรุงเทพหาหาดูยาก
อืม ใช่ ใช่
นะครับเชียงใหม่อาจจะหาง่ายแต่เพราะเป็นพื้นที่สูงด้วย
นะคะ อืม
สิบสิงหากับแปดกันยานะครับเมื่อคืนนี้ใครอยู่เชียงใหม่และได้ดูซุปเปอร์มูนบอกกันไว้บ้างก็จะดี
ค่ะ ใช่อยากอยากดูบ้างอ่ะ
นะครับ
แต่กรุงเทพอาจจะดูไม่ค่อยได้เนอะ
<laughs> ยากยากนะครับอากาศไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวพักอีกแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาดูฟุตบอลโลกอีกสักรอบนึงนะครับมาดูภาพของคู่ชิงที่สามเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็มาดูพรีวิว
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
คู่ชิงของคืนวันนี้จะนอนดึกคืนวันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วสำหรับฟุตบอลโลก
ใช่ พอแล้ว
พอละเหนื่อยมากแล้วสักครู่กลับมาครับ
ค่ะอ่ะค่ะ
พระรามเก้าเสาร์อาทิตย์